จ๊ะเอ๋ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องเพชรเด็กหญิงสุกิตา
โอ
ไอ้นาดาวา
สวยน่ารักจังเลย อ้าวไปไหนแล้ว
ไม่หยุดเลย
ไปไหนแล้วคะ
อะไรอ่ะ
น้องมานี่นี่นี่น้องนี่
ใครซื้อชุดให้หนูแล้วลูก สวยจังเลย
ยายซื้อซื้อใครซื้อให้
บอกยายที่ใครซื้อให้
ใครซื้อชุดให้ ใครซื้อให้
หนูชื่อเองค่ะ
หนูซื้อเองโอ้โหเลือกเก่ง
ซื้อเองอยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ย เรียนหนังสือยัง
ฉัน ยังค่ะ
ยังเลยเหรอ อ้าว ขอพรเข้าโรงเรียนให้เรียนหนังสือเก่งๆนะ ให้เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกเออ
ไปเร็วปะ
จ้า อ้าวไปไหนดี ไปไหนดีตามไปแล้วเนี่ยต้องตามเลย
เดี๋ยวน้องป๊าป๊าสาธุเรื่องสาธุแล้วเดี๋ยวไปรอป๊าป๊า bye bye คุณลุงก่อน bye bye คุณลุงก่อน
บายบายค่ะบายบายตรงนี้หน่อยหันหน้ามาหน่อย
bye bye ค่ะ
ไปแล้วไปแล้วอ้าวสวัสดีค่ะ
ไป สวัสดีค่
สวัสดี
สวั
ะ
ค่ะหนูขึ้นขโมยแล้วค่ะ
สดีค่ะ จ้า
วันนี้หนูขึ้นขโมยแล้ว
บอกอีกทีที่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออะไรนะคะหนูชื่อ
เด็กหญิงสุกิตาวานานาลาลพันธ์
อ๋อจ้าโอเค